อีกหนึ่ง comp reroll ที่โคตรจะโหดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้จะเล่น comp อะไรดีใน comp reroll วันนี้ผมมาแนะนำ comp นี้ให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ มันจะเป็น comp Vayne reroll นั่นเองนะ แต่ว่าคลิปนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าผมได้เป็น augment ของ Rhaast มานะครับ นั่นก็คือ augment Alter Ego นั่นเองจะทำให้ Rhaast เราเปลี่ยนจาก tank กลายเป็น carry ได้นะครับ เราก็จะ roll ไอ้สองตัวนี้คู่กันเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ augment แบบผมอ่ะผมจะมี comp นี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นประมาณนี้เลยที่แบบบอร์ดทั่วไปอะเนาะไม่ได้บอร์ดแบบที่ได้ augment Rhaast มานะครับ ก็จะเป็นบอร์ดหน้าตาแบบนี้เลยโอเค อันนี้คือผมได้ augment Rhaast มานะ เดี๋ยวผมก็จะเล่น Rhaast carry ไปด้วยนั่นเองนะครับ ช่วงต้นเกมผมก็ได้ Rhaast มาจาก augment เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ Vayne มาเลย ผมก็น่าจะเล่นแพ้ไปก่อนนะครับ ยาวๆไปเลยช่วงต้นเกมนะ ส่วนไอเทมที่ BIS ของ 2 ตัวนี้นะครับ Rhaast ก็จะมีเป็น2 H 2 HOJ แล้วก็ 1 IE นะครับ คือโคตรโหดเลยเว้ย2 3 ไอเทมนี่คือโคตรโหดสำหรับ Rhaast carry เลยที่ได้ augment แบบนี้มานะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ Vayne นะครับ ที่ผมจะแนะนำก็จะมีเป็น 2 กุนซูแล้วก็ 1 ลูนานนะครับ หรือไม่ก็เป็น 1 กุนซู 1 ลูนานแล้วก็ของ damage ชิ้นหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดแบบธนูมันหายากเกินนะเนาะก็ได้หมดเลยนะครับ แต่ควรจะมีกุนซูเนาะ1ชิ้นนะครับควรจะมีเลย แล้วถ้าเกิดมีลูนานด้วยอีกชิ้นหนึ่งก็จะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ โอเค นี่ผมได้เป็น Vayne มาเรียบร้อยนะ แต่ว่ายังไม่ 2 ดาวนะครับ ผมก็เก็บตังค์ไว้ก่อนแหละ รีบขึ้นเวลนะครับ ไป roll กันอีกทีเวล6เลย น่าจะรอบ3-2เลยมั้ง น่าจะรอบหลัง augment นะครับ เดี๋ยวก็ไป roll กันช่วงนั้นแหละ หาย 2 ตัวนี้ 2 ดาวก่อน แต่ถ้าเกิดได้ 2 ดาวมาแล้วไม่มีของผมว่ามันก็ไม่ได้เก่งนะครับ ก็น่าจะแพ้ยาวๆไปเลยหรือเปล่าเกมนี้จำไม่ได้นะว่าผมเล่นยังไง แต่จำได้ว่าคือผมแพ้ยาวไปจน stage 4แล้วเว้ยทุกคน แล้วก็ไป roll ดาวทีเดียวช่วง stage 4เนาะ หา 3 ดาวนะครับ โอเค รอบนี้มาผมได้มาเป็น Vayne 2 ดาวเรียบร้อยนะก็ถือว่าโอเคเลย แต่ว่ายังไม่มีของเลยเว้ยทุกคน ของผมได้มาเป็น IE ชิ้นเดียวเองที่จะให้ Rhaast นะครับ เดี๋ยวมาดูของจาก creep กันดีกว่าว่ามันจะได้เป็นอะไรบ้างนะครับ โอเค ได้มาเป็นกุซูนะ ถือว่าสวยเลยนะครับ ใส่ให้ Vayne คือเฟี้ยวเลย แต่ว่าไม่ได้ธนู เอ้ยไม่ใช่ธนูพูดผิด ไม่ได้หมัดกับ tear เพิ่มเลยเว้ย ผมจะทำ HOJ ให้ Rhaast อะดิ Rhaast ใส่ 2 HOJ คือโคตรโหดด้วยใส่เป็น Bloodthirst ชิ้นหนึ่งแม่งไม่แรงขนาดนั้นเว้ยแม่งต้องใส่ 2 HOJ จริงๆ เพราะว่าไอ้จังหวะที่ Rhaast มันจะตายอ่ะทุกคน มันจะพุ่งไปข้างหลังเว้ย แล้วไอ้ความสามารถของ HOJ ก็คือถ้าเกิดมันเลือดเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ มันจะเพิ่ม damage ให้ แล้วจังหวะที่มันพุ่งไปข้างหลังอ่ะ คือแม่งปั่นแถวหลังตายเลย เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ให้ดูนะครับ โคตรโหดอ่ะ ส่วนไอเมที่ 2 นี่ผมหยิบมาเป็น Invented นะครับ แต่จริงๆก็แอบลังเลเลยว่าจะเอาเป็น Piercing Lotus ดีหรือเปล่า แต่ว่าอยากได้เป็นแบบ reroll มากกว่าเว้ย เพราะผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมจนนะเนาะ ผมก็เลยหยิบมาเป็น Invented นะครับ เอามาเก็บทีเดียวเลย เก็บแบบ roll ทีเดียวช่วงหลัง creep รอบ stage 3นี่เลยครับทุกคน อันนี้ผมก็น่าจะเล่นแพ้ไปก่อนเลยยาวนะครับ เพราะว่าไอตัวของ Rhaast กับ Vayne ผม2ดาวแล้วด้วยแหละ ผมก็เลยน่าจะปล่อยไปก่อนนะ ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ช่างมันครับ เดี๋ยวค่อยไป roll กัน 3 ดาวนู่นแหละ รอบ3-7แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเกิด roll ไปเรื่อยๆ มันมีโอกาสที่จะฮิตน้อยกว่านะ ผมกะแบบดูคนอื่นด้วยว่ามันจะ เล่นกันหรือเปล่าไอ้2ตัวเนี้ยถ้าเกิดเขาเล่นก็อาจจะไปเล่นเป็นเซตแทนนะครับไม่น่าจะเล่น reroll สองตัวนี้แหละไป reroll เซนหน้าแทนอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะถ้าเกิดแบบมีคนแย่งเราเล่นนะเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนที่ผมเล่นตอนนั้นน่ะโอเค stage 3นี่ก็น่าจะแพ้ยาวนะครับเพราะว่าบอร์ดผมไม่ได้เก่งเลยของก็ไม่ค่อยมีด้วยในรอบวงนี้ผมได้มาเป็นดาบนะครับน่าจะเอาไปทำอะไรให้เซตเอ้ยไม่ใช่เซตครับพูดผิดให้ลาดหรือเปล่าแต่จริงๆอยากได้เทียมากกว่านะเทียกับหมัดนะครับแต่เหมือนจะโดนตัดหมดเลยก็เลยได้มาเป็นดาบนะครับ ตอนนี้บอร์ดเราก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้เงินอะไรเลยยังไม่ได้ใช้ roll ฟรีอะไรเลยคือเก็บ roll ทีเดียวนะครับ stage 3นี่ก็แอบเสียดายนะถ้าเกิดผมแพ้รอบนี้ยาวได้นี่ก็จะดีนะเพราะว่าผมแพ้ lose streak อยู่อะแต่ว่าเผลอไปชนะรอบเมื่อกี้นะครับแต่ก็นะโอเคไม่เป็นไรรอบนี้ผมได้เวนเพิ่มมาเป็น7ตัวแล้วนะครับเวนนี่ผมไม่ได้ roll เลยนะเว้ยทุกคนดูดิผมได้ roll ฟรีมาโคตรเยอะจาก Invented อะผมเก็บไว้ roll ทีเดียวเลยคือเวนมันออกใน shop มาผมบ่อยออกมาใน shop ผมบ่อยอยู่นะก็คือผมไม่ได้ roll เลยแม่งใกล้จะฮิตแล้วด้วยนะครับอันนี้เจอเป็นเซตนะครับแต่ผมน่าจะลืมเว้ยว่าบอร์ดเราต้องเล่นเซตด้วย <laughs> อันนี้ลืมจริงๆขออภัยเลยแล้วเวนฮิตเรียบร้อยนะครับ3ดาวไปแล้วเอ้ยผมข้ามเซตเฉยเลยนั่นแหละครับด้วยความที่ผมลืมอ่ะไม่ได้ลืมหรอกคือตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าผมจะไป cap board ยังไงดีจริงๆมันเล่นเซตนะท้ายเกมนะครับผมลืมไปว่าเซตแม่งเป็น Slayer <laughs> มันเป็นวันแรกๆก็ที่เซต14เข้า Golden Spat อะผมยังมีแบบเล่นจุดลืมๆจุดแบบมึนๆบ้างนะต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเกมเพิ่งเข้าเนาะยังจำอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เนาะ โอเคนี่ได้มาเป็น Bloodthirst ให้ร้านเรียบร้อยนะร้านใกล้จะฮิตแล้วนะครับขาดอีกประมาณ2ตัว แล้วก็เงินมีประมาณ80นี่ผมว่าผมน่าจะ roll เลยหรือเปล่านะให้ร้าน3ดาวไปเลยนะครับ เวนนี่ก็ไม่ได้ของอะไรเพิ่มเลยของที่ได้มาในรอบนี้ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เลยแต่ก็นั่นแหละครับตามสภาพไปมาครับ roll กันดีกว่าว่าร้านเราจะฮิตหรือเปล่าถ้าเกิดฮิตได้มันก็จะดีนะเราก็จะได้แบบ strong board เลยอะ win streak ยาวได้นะครับจาวานเนี่ยถ้าเกิดไปเล่นบอร์ดที่ไม่ใช่ลาดแบกผมก็แนะนำว่า roll เป็น3ดาวก็ดีนะครับใช่เพราะว่ามันเป็นตัวแท้งที่โคตรจะเก่งนะเว้ยก็คือถ้าเกิดไม่ได้ลาดแบกแบบนี้ก็เล่นจาวานก็ได้อันนี้เจอเซตอีกแล้วซื้อได้ยังซื้อเถอะขอร้องแหละแล้วทำไมไม่ซื้อเซตแล้วเพื่อนไอ้เชี่ย <laughs> อะไรผมวะ ทำไมผมไม่ซื้อเซตวะไอ้มึนเฉยเลยโอเค จริงๆอะเซตอะมันต้องไปแทนไอตัวของชักโคเว้ยเพราะว่าไอชักโคมันเป็น Slayer แล้วเซตอะต้องไปยืนแทนไม่ใช่ผมลืมจริงอันนี้คือมึนเลยขออภัยแล้วดิดูแล้วขัดใจผมตอนผมตัดนี่ผมก็ขัดใจเหมือนกันทำไมไม่ซื้อวะ เฮ้ยผมลืมไปว่าเซตมันเป็น Slayer จริงๆแหละตอนนั้นอะก็คิดว่าเอ้ยผมลืมเลยเปล่าวะ roll ข้ามเลยเปล่าวะนั่นแหละแต่มารู้ตัวอีกทีก็ตอนนู้นแหละครับ เลเวล8แหละ โอเคส่วน augment สุดท้ายที่ผมน่าจะหยิบเป็น combat นะแต่ว่าไม่มีเลยนะครับไม่อยากหยิบ dupe เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าบอร์ดผมใกล้จะฮิตแล้วหยิบ dupe มาไม่ค่อยคุ้มนะครับผมเลยหยิบมาเป็น Portable Force นะครับเอา item Artifact มาเล่นดีกว่าเอามาเป็นSniper Focus นะครับเอาไปใส่ให้เวนดีกว่านะเพราะว่าผมหารูนานไม่ได้นะครับเวนผมจะได้มีของแบบ BS สักทีเนาะนี่ผมก็น่าจะ roll ต่อนะครับได้ลาดเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วเรียบร้อยนะลาด3ดาวไปแล้วนะครับแต่ว่า item ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ทุกคนโอเควันนี้ผมขึ้น7มานะลงไปเป็นไอตัวของไซรัสนะครับเปิด Anima Squad นะทำให้ไอตัวของ เวนเราเก่งขึ้นเมื่อกี้ผมพูดถึงผมยังไม่ได้ HOJ ให้ไอตัวของลาร์ดเลยเพราะว่าลาร์ดมันจะเป็นตัวแนวแบบ burst damage ด้วยใส่ Bloodthirst แบบ fighter มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่ามันออกแนว assassin ซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดได้ augment นี้มาเนาะนั่นแหละก็ยังที่บอกว่าเป็น2 HOJ จะเก่งกว่านั่นแหละครับก็หาของไปก่อนถ้าเกิดได้เมื่อไหร่ก็จะดีแหละ2 HOJ ก็คือจะโหดเลย Bloodthirst มันก็ได้แหละครับแต่ว่ามันไม่แรงเท่า HOJ อะเด็กทุกคน <laughs> โอเคหลังจากนี้ก็คือผมน่าจะเก็บตังค์ยาวเนาะไป roll กันอีกทีเวล8นะครับไปตามหาเซตกันดีกว่าไม่ใช่ข้ามไป2ตัวผมจะหลุด <laughs> แล้วไอโคโลเซียมที่โดนแฮ็กนี้มันมี dupe มาให้ครับแต่ว่าตัวผมฮิตหมดแล้วดิไม่ได้อยากได้แล้วครับ dupe อะแต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรครับได้อยู่อันนี้ผมหยิบมาเป็น tear นะเพราะว่าผมจะเอาไปทำ HOJ ให้ตัวของลาร์ดได้แล้วนะขาด tear อยู่เนาะแล้วก็ลุ้นในรอบคีปเอาว่ามันจะออกเป็น HOJ มาให้เราเพิ่มอีกอันหนึ่งมันก็จะโหดเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ได้ของแบบครบๆให้ลาร์ดแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อย BS เท่าไหร่หรอกแต่ก็ได้อยู่นะครับใส่แบบนี้ไปก็ได้ไม่แย่นะครับอันนี้เป็นชักโครก2ดาวทำไมไม่ซื้อเซตวะ <laughs> ลืมจริงๆว่ะทุกคนตอนนั้นนะผมลืมไปว่าเซตแม่งเป็น Slayer ก็คือหลังจากได้เวนกับลาส3ดาวมาคือ win streak ยาวเลยทุกคนดูลาสดิมัน damage เป็นหมื่นเลยนะเว้ยแล้วถ้าเกิดใส่2 HOJ คือแบบแรงกว่านี้อีกคือลาสแม่งเอาจัดถ้าเกิดได้ augment นี้มาผมก็แนะนำนะมาเล่นบอร์ดนี้เลยครับโคตรโหดอันนี้เป็น Encounter ช่วงต้นเกมนะก็คือรอบ4-7มันจะมีตัวของ golem มาให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาเป็นสายไหนเนาะเป็นสาย tank สาย fighter หรือว่าสายตีไกลผมน่าจะหยิบมาเป็นแท้งนะเพราะว่าบอร์ดผมมันค่อนข้างจะมี damage แล้วผมเลยเอา Encounter เอ้ยไม่ใช่เป็นไอ golem tank มาดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวมาลุ้นรอบคลิปกันดีกว่าว่ามันจะออกเป็น HOJ ให้เราไหมนะครับอย่างดีนะครับมันออกหมัดมาให้เราเนี่ยมาลุ้นใน Anvil ดีกว่าว่ามันจะมี tear หรือเปล่านะครับถ้าเกิดได้2 HOJ คือร้านเรามันจะโคตรโหดเว้ยทุกคนมาลุ้นกัน และเรียบร้อยมาแล้วไงลา2 HOJ เราเว้ยคือปั่นทีแม่งตัว carry เลือดเกือบหมดอะทุกคนเดี๋ยวมีให้ดูแน่นอนโคตรโหด โอเคก็ใส่ไปเลยครับ2 HOJ แล้วก็1 IE นะใส่ไปเลยส่วน Bloodthirst นี่เราก็เก็บไว้ได้นะครับเอาไปใส่ให้เซตได้นะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็นั่นแหละข้ามไป2ตัว <laughs> มึนจัดอันนี้น่าจะเป็นเกมที่2หรือเกมที่3นี่แหละที่ผมเล่นนะ ตอนนั้นคือผมลืมจริงๆเว้ยว่าไอตัวของเซตแม่งเป็นSlayer ผมตอนผมตัดที่ผมก็แบบอะไรของมึงวะเนี่ยเพื่อนไม่ซื้อวะโอเคเดี๋ยวมาดูร้านกันดีกว่าเห็นแผงหลังเขาไหมครับเข้าไปแล้วเห็นไหมมันจะพุ่งเข้าไปปั่นนะครับเห็นไหมปั่นแถวหน้าครึ่งหลอดปั่นตายไปแล้วครับแล้วปั่นอีกแล้วยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งแรงนะครับร้านของเราแล้วถ้าเกิดเลือดน้อยมันก็จะดูดเลือดเพิ่มเป็น2เท่าแล้วดูดเลือดกลับมาครับปั่นเห็นไหมปั่น <laughs> นี่ก็คือแรงจริงความสามารถ HOJ ก็คือถ้าเกิดเลือดมันเหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะดูดเลือด2เท่าใช่ไหมเอ้ยตอนแรกผมพูดว่าอะไรวะถ้าเกิดผมพูดผิดขออภัยนะแต่ผมอธิบายใหม่แล้วกันไอ้ HOJ อ่ะถ้าเกิดเลือดมันเหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะเพิ่มดูดเลือดเป็น2เท่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเลือดเหลือเกินครึ่งหลอดมันก็จะ damage 2เท่านั่นเองไม่ต้องห่วงเลยว่าลัดเรามันจะตายครับถ้าเกิดไม่โดนตัดคิวหนักๆคือยังไงมันก็ไม่ตายแน่นอนแล้วมันมีโอกาสพุ่งเข้าไปล้วงตัวหลังได้ด้วยทุกคนเห็นปะนั่นแหละไปปั่นแผงหลังก็ตายถ้าเกิดแบบเลือดมันเต็มมันก็ตีแรงขึ้นอ่ะไอตัวหลังก็จะตายเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อยมันก็ดูดเลือดแรงขึ้นใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ตายนะครับลัดเรามันโคตรโหดเลยและนี่ผมเพิ่งรู้ตัวนะครับว่าไอ้เซตมันเป็น Slayer นี่หว่าทำไมไม่ซื้อตั้งนานแล้ว <laughs> เชื่อผมลืมจริงๆแล้วผมก็น่าจะเอาของให้มันนะครับให้เซตมาช่วยแบกได้แล้วช่วงเวล8เนี่ยลืมขออภัยจริงๆครับอันนี้ส่วนแท้งหลักเราก็ถ้าเกิดแบบรวยจริงๆก็สามารถ roll จาวาน3ดาวก็ได้นะแต่ว่าผมขี้เกียจ roll แล้วเว้ยผมอยากไปเวล9มากกว่าไปหาตัว5บาทมาเล่นดีกว่าเพราะว่าตัว5บาทเซตนี้มันเก่งนะครับผมก็น่าจะไม่ roll อะไรแล้วผมน่าจะไปเวล9ดีกว่าใช้เป็นไอตัวของเลียวน่าแทงก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแทง4บาทที่เก่งที่สุดแล้วมั้งไอเลียวน่าตัวนี้นะครับ ส่วนในรอบวงล้อนี่เจอเป็นตาของ แวนการ์ดนะครับแต่ว่าผมไม่หยิบนะเพราะว่าบอร์ดผมขาดเจาะเกาะอยู่นะครับผมเลยหยิบมาเป็นอีเวนต์เช้าแล้วกันแวนการ์ดก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าบอร์ดที่เราจะไปเล่นช่วงท้ายจะเป็นตัว5บาทซะส่วนใหญ่นะเราเล่นเป็น4แวนการ์ดก็พอผมก็เลยหยิบมาเป็นเจาะเกาะดีกว่าเพราะว่าบอร์ดผมขาดเจาะเกาะอยู่จริงๆนะครับไม่งั้น damage เรามันจะน้อยเนาะไอ้พวกเวนกับลาสเรามันเป็นกายภาพด้วยผมเลยหยิบอีเวนต์เช้ามาคือคุ้มแน่นอนนะครับอันนี้ก็เก็บตังค์ไปก่อนนะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับไป roll กันอีกทีนู่นแหละเวล9นะครับหาไอ้เค2ดาวมาช่วยแบกดีกว่าแต่ว่าในรอบนี้นี่ผมแอบ nerf board ไปนิดนึงนะครับผมเอาลาสลงมาใน bench นะเพราะว่าผมอยากจะให้คนอื่นเขาชนะไปก่อนผมไม่อยากให้เขารีบตายนะครับผมอยากจะได้แบบ full board ให้ทุกคนได้เห็นจริงๆอ่ะผมก็เลยแอบ nerf board ไปก่อนนะเพราะว่าบอร์ดเราคือมันเวอร์ไปแล้วทุกคนผมเลยต้อง nerf board นะครับไม่งั้นคนอื่นเขาจะตายกันหมด หรือผมก็น่าจะแพ้อยู่นะครับนั่นแหละถ้าเกิดผมได้แค่2ดาวเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะแบบ full board และก็จะเอาให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมต้องเอาลาสลงไปนะเพราะว่าผมมีโอกาสเจอผีเยอะมากนะครับเพราะผมยังไม่เจอร่างผีของไอคนที่3เลยผมว่ารอบนี้ผมน่าจะเจอผีแน่นอนนะครับผมก็เลยเอาลาสลงไปแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะเสียเลือดฟรีเนาะแล้วจริงด้วยนะครับเห็นไหมนั่นแหละเรากะถูกนะ <laughs> โอเคก็น่าจะชนะได้นะครับบอร์ดนี้เพราะว่าลาสเราแม่งโคตรโหดโคตรอันตรายเห็นว่าเลือดเหลือน้อยปั๊บดูดเลือดขึ้นมาเกือบเต็มหลอดนะครับแล้วก็เลือดเหลือน้อยถ้าเกิดไม่ได้ cast คือปั่นตายแน่นอนแต่มันจะเสียก็คือถ้าเกิดมันโดนตัดฮิวอะทุกคนมันมีโอกาสที่จะตายสูงมากเลยเห็นไหมมันติดนะครับโดนตัดฮิวไปหน่อยไม่งั้นคือมันดูดเลือดกลับมาเต็มหลอดได้แล้วเวลาตัวนี้โอเคแต่ไม่เป็นไรครับ carry หลักๆเราคือเวนนั่นเองนะครับ damage คือเป็นหมื่นทุกรอบแน่นอน เจ้าเวนเป็นตัวที่โคตรแรงเลยเว้ยทุกคนแล้วยิ่งเรามี sniper focus ด้วยตีไกลขึ้นก็จะแรงใช่ไหมล่ะนั่นแหละครับมันก็เลยโหดเนาะอันนี้ผมมี roll ฟรีอยู่30 ครั้งอะผมเลยตัดสินใจเก็บไปเลยครับทำ5บาท3ดาวดีกว่าที่ roll ฟรีเยอะขนาดนี้ <laughs> ดูดิ30 รอบอะผมไม่ได้กดใช้เลยเว้ยแล้วผมไม่เอากล้าแล้วด้วยแต่คนอื่นเขาจะตายกันหมดแล้วอะเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่ารอบนี้ผมจะได้หรือเปล่านะครับ5บาท3ดาวผมอาจจะได้แต่ผมไม่เอาขึ้นปกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> รอดูแล้วกัน แต่เหมือนจะไม่ได้หรือเปล่าครับเพราะว่าคนอื่นเขาจะตายกันหมดแล้วเหลือเลือดกันคนละชีวิตเองถ้าจะทำจริงๆผมต้องขายบอร์ดด้วยทุกคนแล้วผมก็ยอมแพ้ไปอีกประมาณ 4-5 รอบอะแต่ว่าเงินผมไม่พอซื้อไว้ roll ฟรีเยอะก็จริงแหละแต่ว่าเงินผมไม่ได้พอที่จะทำจริงๆนะ ดูไว้ทุกคนดูเอาแล้วกันไม่รู้อ่ะ <laughs> รอดู ได้หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้โอเคลงไปเป็นการเล่นกับแซกก่อนนะครับเพราะว่าไอ้2ตัวนี้มันไม่ได้ติด trade อะไรเป็นพิเศษเนาะมันลงกับบอร์ดไหนก็ได้นะครับแล้วมีแซกอยู่ใน shop อีกหนึ่งตัวมีเงินก็มี roll ฟรีก็จริงเว้ยแต่ผมไม่มีเงินเลยทุกคนมี roll ฟรี30กว่ารอบแต่เงิน2 บาท <laughs> ถ้าจะทำจริงๆผมต้องขายบอร์ดด้วยแต่ผมก็อยากจะได้ content ของไอ้นี่เหมือนกันอะเวนกับลาสอะผมไม่ได้อยากจะขายหา5 บาท3ดาวเท่าไหร่นะเพราะว่าเงินผมไม่พอไงผมต้องไป reroll 2ตัวนี้อะดิถ้าเกิดผมเล่นแบบบอร์ดอื่นมาผมก็อาจจะทำได้ก็ได้นะตานี้แต่ว่าผมจะเอาเป็น content ของเวนกับลาสแล้วกันเพราะว่าไอ้2ตัวนี้คือมันโหดจริงนะครับลาสเราคือแม่งปีศาจร้ายของแท้ โอเคบอร์ดคนนี้เขาเล่นเป็นไอ้ไนโตนะคือ roll hit หมดเลยนะครับแต่ว่าไม่ไหวกับบอร์ดเรานะเพราะว่าเวนเรามันดูดิเห็นปะยิ่งตีไกลยิ่งแรงอะ damage 12,000เกือบ 13,000ไม่เหี้ย โอเคแล้วเหลือคนสุดท้ายแล้วครับแล้วรอบนี้จะเป็น fight สุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับรอดูแล้วกันแต่ว่า roll ฟรีผมเหลือเยอะมากไอ้เหี้ยผมเอาไปทำอะไรวะเนี่ย เก็บไว้ทำไมวะผมน่าจะ roll ตั้งแต่เวล9นะ <laughs> นั่นแหละครับไม่รู้นะครับอันนี้เงินไม่พอจริงๆจริงๆก็อยากจะทำแหละอยากจะแบบลังเลตอนนั้นว่าจะขายบอร์ดดีหรือเปล่าหา5 บาท 3 ดาวแต่แบบคอนเทนต์ไอ้นี่ก็อยากได้คอนเทนต์เวนกับลาร์ดอะ ก็แอบลังเลนะครับตอนนั้นก็น่าจะจบหรือเปล่าอันนี้คือผมน่าจะเล่นบอร์ดนี้แหละแล้วคนนั้นเขาไม่น่าจะชนะผมได้นะก็น่าจะจบไปนะครับตานี้เพราะเวนเรามันโหดจริงอ้าวแล้วผม nerf บอร์ดวะเอาลาร์ดออกมาก่อนนะครับยังไงมาดูกันว่าจะไปต่อหรือพอสำนี้นะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะชนะนะเพราะว่า carry หลักๆผมก็คือลาร์ดนั่นแหละถ้าเหลือเวนตัวเดียว damage มันก็ไม่น่าจะพอนะครับ มาครับเดี๋ยวลอง roll กันต่อดีกว่าดูว่ามันจะมีภาพหรือเปล่านะ5 บาท 3 ดาวแต่ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่มีภาพเลยวะทุกคน <laughs> มันไม่มีภาพจริงๆนะผมก็ว่าจะจบเกมเลยดีกว่าผมน่าจะจบเกมแล้วไม่เอาแล้วไม่มีภาพเลยนะครับอันนี้เป็น mod ของเซตนะได้มาเป็น Slayer นะครับผมก็เลยเอาไปใส่ให้ลาร์ดเลยไม่ใช่เซตดีกาเลนนะครับพูดผิดเป็น mod ของกาเลน ผมก็เลยเอาไปใส่ให้ลาร์ดนะครับลาร์ดเราก็จะติด Slayer ด้วยมันก็จะยิ่งโหดขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกัน fight สุดท้ายนะน่าจะจบแล้วนะครับตานี้อดไป5 บาท 3 ดาว <laughs> เงินไม่พอนะครับเพราะเราเล่น reroll แหละจะมาทำ5 บาท 3 ดาวมันก็ยากหน่อยนะถ้าเกิดไม่ได้รวยจริงๆนะครับเห็นปะลาร์ดเราแรงขึ้นเยอะเลยใส่ mod ของไอ้นี่ไปอะ Slayer อะแต่ว่าตายไปแล้วครับโดน burst damage <laughs> ยังอยู่นะครับ carry เราไอตัวของเซตนะครับยังมี carry ตัวที่2อยู่ลาร์ดตายไปแต่ว่ายังมี carry ตัวนี้อยู่นะ มาดิก็น่าจะจบไปแล้วครับตานี้คือบอร์ดคนนี้เขาแข่งอยู่นะ3 ดาวเยอะแยะเลยแต่ว่าไม่ไหวกับเรานะครับเพราะว่าเราเวล10ด้วยแหละจบไปนะครับตานี้ลาดอยู่แป๊บเดียวยัง damage เกือบหมื่นนะทุกคนดูดิคือมันโคตรโหดนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เอามาให้เป็นแนวทางการเล่นเฉยๆนะสำหรับ comp ของ Slayer Vanguard นะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้ comp reroll อีกหนึ่ง comp หนึ่งที่โหดเอาเรื่องเลยก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็คำพูดคำจาใดไม่สุภาพผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ member ทุก member ด้วยแล้วก็ทุก donate ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน